ปี 67 โอ้คนตั้งธุรกิจในบ้านเรามีทั้งปิดมีทั้งเปิดแต่สถิติที่น่าสนใจก็คือว่ามีจำนวนของการตั้งธุรกิจในประเทศไทยเป็นนิวไฮนะฮะ และคาดว่าปี 68 เนี่ยจะมีถึง 1 ล้านรายแต่ปรากฏว่าก็มีธุรกิจที่ปิดตัวลงทั้ง 3 กลุ่มและเปิดตัวลงทั้ง 3 กลุ่มที่น่าสนใจครับ ท่านผู้ชมครับ ในที่สุดเขาก็สรุปกันออกมานะครับสำหรับการที่คนเวลาจะทำธุรกิจก็ต้องไปเปิดบริษัทก็ต้องไปจดทะเบียนตั้งบริษัทเวลาค้าขายไปไม่รอดไม่เอาแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องไปจดทะเบียนปิดบริษัทถูกไหมครับอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์อรมนทรัพย์ทวีธรรมเนี่ยก็เลยสรุปการจัดตั้งธุรกิจและการปิดตัวธุรกิจในปี 67 สำหรับประเทศไทยที่ผ่านไปแล้วนะครับบอกว่าการตั้งธุรกิจใหม่ในปี 67 เนี่ยมี 87,000 กว่ารายนะฮะ ทั้งปีที่แล้วเพิ่มขึ้นประมาณ 2,296 รายก็โตประมาณ 2.69% เมื่อเทียบกับปี 66 นะครับในขณะที่ทุนจดทะเบียนรวมเนี่ยนะฮะที่ว่ามีเกิดขึ้นมาตั้ง 2,000 กว่ารายนี่นะครับเปิดบริษัทเนี่ย 285,000 กว่าล้านซึ่งตรงนี้ปรากฏว่าลดลงลบ 49% โอ้ คือจำนวนการเปิดบริษัทเล็กๆย่อยๆเพิ่มขึ้นแต่เงินไม่เยอะนะครับต่อมานะฮะถามว่าแล้ว3กลุ่มที่เปิดธุรกิจมากที่สุด3อันดับแรกในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย3ธุรกิจแรกคืออะไรทราบนะฮะ1คือธุรกิจก่อสร้างอาคารทั่วไปก็คงจะคล้ายๆแบบกึ่งๆผู้รับเหมาไม่ก็ผู้รับเหมาเนี่ยนะครับปีที่แล้วมีทั้งหมด 6,636 รายนะฮะทุนจดทะเบียนรวมกันทั้งหมด 14,000 กว่าล้าน ธุรกิจอันดับที่2ที่เปิดมากที่สุดในปีที่แล้วเนี่ยครับคือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นี่ขนาดว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ปีที่แล้วเนี่ยซบเซามาในรอบ 7-8 ปีนะแต่ก็ยังเปิดกันอยู่เนี่ย 6,500 กว่ารายทุนจดทะเบียนกว่า 30,000 ล้าน และอันดับที่3ครับเปิดง่ายขายคล่องรับเงินสดเนื้อๆแต่เดี๋ยวนี้เขารูดผ่านสแกน QR Code ก็คือธุรกิจภัตตาคารและร้านอาหารปีที่แล้วเปิดมากเป็นอันดับที่3นะฮะ 4,025 รายรวมทุนจดทะเบียนทั้งหมด 8,120 ล้านบาท และพบว่าในปี 67 นะครับท่านผู้ชมครับมีนิติบุคคลจัดตั้งใหม่ที่มีจดทะเบียนสูงเกิน 1,000 ล้านบาทเนี่ยมี 15 บริษัท รวมกัน 45,000 ล้านรู้ไหมครับเป็นธุรกิจอะไรครับ ศูนย์ข้อมูล Data Center นะครับรวมถึงธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอาคารค้าส่งค้าปลีกและโรงพยาบาลอันเนี้ยคือนิติบุคคลที่มีทุนจดทะเบียนเกิน 1,000 ล้านเนี่ยเปิดบริษัทใหม่ในปีที่แล้วแค่ 15 รายนะครับอันนี้คือเปิดนะฮะทีนี้มาดูปิดกันบ้างครับปิดในปี 67 ก็มี 3 กลุ่มธุรกิจเหมือนกันที่ปิดมากที่สุดเนี่ยนะฮะปรากฏว่าธุรกิจแรกนะฮะที่ปิดมากที่สุดคือก่อสร้างอาคารทั่วไปเห็นไหม คือธุรกิจก่อสร้างอาคารทั่วไปในปีที่แล้ว ครองทั้งอันดับหนึ่งเปิดใหม่ครองทั้งอันดับหนึ่งปิดตัวนะครับปิดตัวในปีที่แล้วสำหรับธุรกิจก่อสร้างอาคารทั่วไปนะปิดไป 2,146 รายนะครับเงินทุนหายไป 4,700 กว่าล้านนะครับอันดับที่2อสังหาริมทรัพย์ครับอันนี้ดูเหมือนจะตรงกับกระแสข่าวแล้วก็ความเป็นจริงของข่าวที่นำเสนอในปีที่แล้วแต่ในขณะเดียวกันธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับในปีที่แล้วก็คือติดอันดับ2เปิดใหม่มากที่สุดแล้วก็ติดอันดับ2ปิดมากที่สุดด้วยปิดในปีที่แล้ว 1,238 รายทุนจดทะเบียน 16,885 ล้านและในขณะเดียวกัน ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกันครับธุรกิจที่อยู่ในอันดับที่3เปิดมากที่สุดใน3ปีที่แล้วคือภัตตาคารร้านอาหารก็ปิดตัวมากที่สุดอันดับ3ในปีที่แล้วครับคือปิดไป805รายรวมทุนจดทะเบียนทั้งหมด 1,994 ล้าน ทีนี้ที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมครับคือตัวเลขตรงนี้ นิติบุคคลที่มีทุนจดทะเบียนเกิน 1,000 ล้านในปี 67 ที่มีการปิดตัวเนี่ย13 ราย ฟังดีๆนะฮะ ธุรกิจเอกชนที่มีทุนจดทะเบียนเกิน 1,000 ล้านบาทปิดตัวในปี 67 เนี่ยมี 13 รายขณะที่เปิดใหม่ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีเท่าไหร่ฮะ15 ราย ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าธุรกิจพันล้านเปิดใหม่น่าจะดีถูกไหมฮะแต่ไม่ใช่ กลายเป็นว่า 13 ราย ที่มีธุรกิจทุนจดทะเบียน 1,000 ล้านปิดตัวในปี 67 เนี่ยรวมเงินทุนธุรกิจที่หายไปจากการปิดกิจการทั้งหมด 13 รายเนี่ยคือ 85,839 ล้าน แต่ในขณะที่ธุรกิจเกิน 1,000 ล้านบาทขึ้นไป แล้วเปิดในปีที่แล้ว 15 รายคือเปิดมากกว่าปิดเกินมา 2 รายเนี่ยแต่ทุนจดทะเบียนแค่ 45,000 ล้าน เท่ากับว่าการปิดตัวลงของธุรกิจขนาดใหญ่ในปีที่แล้วที่มีจำนวนน้อยกว่าก็จริงแต่เงินทุนหายไปมากกว่าถึงเกือบเท่า ตัวนะครับดังนั้นตรงนี้เลยนะครับก็คือเป็นการสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า สถานการณ์เศรษฐกิจในปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นจุดหนึ่งที่ต้องพึ่งเงินนอกมากกว่าเงินในประเทศนะครับเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะ ทุนจากต่างประเทศเข้าลงทุนในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วสูงถึง 79% เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนับจากนี้ไปเนี่ยมันจะพูดได้แบบพอสรุปได้ไกลๆเลยนะครับว่าธุรกิจที่คนไทยทำขึ้นมาเองและเป็นธุรกิจแบบขนาดกลางลงเล็กเองยังมีปัญหาอยู่ในการที่จะดำเนินธุรกิจให้ไปต่อรอดแต่ในขณะเดียวกันเราจะเห็นว่าเม็ดเงินที่เข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยมันก็เป็นธุรกิจจากต่างชาติและเป็นเม็ดเงินใหม่ก็จริงและนั่นเป็นเม็ดเงินที่เราคงต้องหวังจากต่างประเทศเป็นหลักอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมฮะท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะยังคงมีปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าตกลงแล้วท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรนะครับอย่าลืมนะครับตอบคำถามของเราด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ถามท่านผู้ชมนะครับว่า <coughs> ท่านผู้ชมคิดว่าสงครามภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับ ประเทศไทยจะถูกเก็บภาษีด้วยหรือไม่ โดนหรือไม่โดนส่งเอางี้เลยครับ ท่านผู้ชมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยจะโดนนโยบายเก็บภาษีจากสหรัฐอเมริกานี่ครับโดนหรือไม่โดนส่งไอ้คำว่าโดนนี่หมายถึงโดนเก็บนะฮะไม่ใช่โดนใจนะโดนหรือไม่โดนฮะ ส่งมาเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าโดนพิมพ์โดนถ้าคิดว่าไม่โดนพิมพ์ไม่โดนแล้วส่งมานะครับคำถามผมคือว่าท่านผู้ชมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยรอดพ้นมาตรการเก็บภาษีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็โดนหรือไม่โดนฮะ ถ้าโดนพิมพ์โดนนะครับถ้าไม่โดนพิมพ์ไม่โดนแล้วส่งมาเลยครับนะฮะเราจะได้รู้กันครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดเห็นเรื่องนี้กันอย่างไรนะครับ